ท่านผู้ชมคะ โอ้ไม่อยากกลับบ้านเลยสวยจังเลยพี่โย
โอ้ยสวยมาก
สวยไหมคุณดา
สวยมากเลยค่ะ
สวยมาก
คุณผู้ชมคะเมื่อกี้นี่เราถามกันเรื่องอะไรนะบัวตูม
บัวตูมบัวบานแล้วจะเลือก
จะเลือกใคร
จะเลือกดอกบัวชนิดไหน
เห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ทางทีมงานตากล้องนะคะก็คือ
อันนี้คือ
ตากล้องกิตติมศักดิ์จากไหนนะคุณ
เบญจมาศ หินอ่อนค่ะดิฉัน
บอกให้มันบอกให้มันชัด
ค่ะ อันหินอ่อนค่ะ
<laughs> โอเคอันนี้เปรียบเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เราเห็น
อ๋ออันนี้บอกดอกบัวตูมที่กำลังจะพ้นน้ำ
เออ
แต่ยังอยู่ในน้ำอยู่
ถ้าเปรียบเทียบก็ห้าขวบ
ประมาณห้าขวบ
อันนี้กี่ขวบคะ
อันนี้ประมาณสิบห้าสิบหก
และอันนี้ล่ะ
อันนี้ประมาณเอ่อยี่สิบต้นต้น
และอันนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็น่าจะยี่สิบห้าอัพนะคะ
เออพี่น้องเอ้ยไผสิเป็นยี่ห้าอัพก็คิดเอาเด้อนี่ล่ะคือเราเปรียบเทียบให้ดูว่าดอกบัวจะมีหลายเวอร์ชั่นนะคะไม่เห็นเหรอเขาบอกว่าตัดอะไรตัดได้
ตัดสายใยบัวไม่ได้นี่ไง
เพราะเหตุไฉนเพราะอะไร
นี่ไง พอสายสายบัวนี่ไงมันไม่สามารถที่จะขาดได้ง่ายๆ
อ้าวอันเราทำไมเราไม่ตัดเป็นตัดเป็นชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับอย่างเงี้ย
ไม่ตัดค่ะเพราะว่าสายใยมันจะลามไปทั่วเราทุกหนแห่งสายใยแห่งความรักก็จะไปทั่วเลยเหมือนสายบัวนะคะแต่ไม่ใช่บัวเหี่ยวๆอย่างนี้นะ
<laughs> แล้วท่านนายกรับเลือกของสโมสรโรตารี่ศิลปาคมมีความคิดยังไงกับดอกบัวดอกใยเนี่ย
ค่ะ ก็ดอกบัวนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ เอ่อ ความดีงามของคนที่จะเป็นบัวพ้นน้ำ ก็พระพุทธเจ้าได้เปรียบเทียบเอาไว้เป็นบัวสี่เหล่า
โอ้ยวันนี้ท่านนายกมาแบบธรรมะธรรโมมากเลยนะเนี่ย
นะคะ ค่ะ
สวดสวดมนต์มาก่อน
ก็
เหล่าที่หนึ่งเหล่า
ไง
สวดมนต์มาก่อนนะคะ
ที่หนึ่ง
เหล่าที่หนึ่งก็คือบัวที่
กำลังผุด
ค่ะ กำลังที่จะ
พ้นจากขี้โคลน
ที่จะอยู่ใต้ คืออยู่ อยู่ใน
ต้ม
อยู่ในตมอยู่นะคะ
เอาอยู่ในต้ม
ค่ะ ประเภทที่หนึ่งก็ยัง ยังไม่พ้นตมนะคะ ก็ยังอยู่ในตม
อืม
อยู่ใต้ ใต้ตมนะคะ นะคะ แล้ว เอ่อ กอเหล่าที่สองนะคะ ก็คือ
ค่อยๆโผล่จากตม
กำลังที่จะผุด
โผล่ขึ้นมาจาก
ค่ะ ผุดนะคะ
อืมที่ที่เราไปซื้อของหวานแล้วก็เอามาทำเป็นแช่ของหวานใช่ป่ะ
ค่ะ ไม่ค่ะอันนั้นอันนั้นอีก
อันนั้นอีกชนิดหนึ่ง
อันนั้นราก
อีกอีกอย่างหนึ่งนะคะ
รากบัว
อันอัน
ก็คือ
รากบัว
นี้ธรรมะก่อน
อันนี้ เราจะเอาบัวสี่เหล่านะคะ ก็คือเหล่า เหล่าแรกเลยก็คือบัวที่ยังอยู่ในตมอยู่นะคะก็คือเปรียบเสมือนถ้าเป็นคนนะคะ
อืม
ก็คือ
ยังไม่รู้เรื่องรู้จักภาษา
แบบ เป็นคล้ายๆกับว่ามัน มันยังจมอยู่ในอาจมอยู่อ่ะ
ต้องเรียนรู้
ก็คือมันยังไม่พ้นตมนะคะ เหล่าที่สองก็คือกำลังค่อยๆจะพ้นนะคะ เหล่าที่สามก็คือพ้นขึ้นมาแล้วนะคะ แต่เหล่าที่สี่นี้นะคะ
ค่ะ
ที่เราเห็นนี่คือเหล่าสุดท้ายคือ คือเหล่าที่สี่นะคะ ตรงนี้พ้นทั้งตมพ้นทั้งเหนือน้ำ
น้ำ
อื
ขึ้นมานะคะเปรียบเสมือนคนนะคะ
ม
ถ้าคนถ้าได้เป็นดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาสุดยอดคนแล้วค่ะนะคะแล้วก็เบ่งบานชูช่อให้เราได้ชมความงามของเขา
อืม
รักษาความงามตรงนี้ไว้ให้ได้ตลอดนะ
ค่ะ นะคะตรงนี้
ให้เปรียบเสมือนดอกบัว
ค่ะ นะคะ
ดอกบัวที่
นี้
ค่ะ
บาน
แล้วดอกบัวนี้เดี๋ยวสักครู่นะคะจะพักเบรกแป๊บหนึ่งแล้วเราจะมาถามคุณยุวชิตว่าดอกบัวนี้นอกจากรับประทานแล้วทำอะไรบ้างเดี๋ยวสักครู่ค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ